อันนี้นะคะเป็นซุ้มขนมเปี๊ยะจากอินบุรีนะคะ อยากจะเล่าให้ฟังว่าโรงงานที่ผลิตขนมเปี๊ยะเจ้านี้นะคะ พอถึงช่วงของเทศกาลของเพื่อฟ้าดินหรือตลาดอาริยะนี่เขาจะล้างเครื่องเลยนะ เพราะปกติเนี่ยขนมของเขาเนี่ยนะคะใช้น้ำมันหมูนะคะ แต่พอเขานำมาผลิตให้กับชาวชุมชนเนี่ยก็มาใช้น้ำมันพืชแทน ซึ่งเขาต้องล้างเครื่องทั้งหมดของเขาเลยเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ มาจากไหนจ๊ะ
จากวารินจ้ะ
จากไหนนะ
วารินชำราบจ้ะ
อ๋อวารินชำราบเคยทานขนมเจ้านี้หรือยัง
ยังไม่
อร่อยสิบบาทอร่อยอร่อยมากนะคะคิวยาวแล้วอามาจากไหนอ่ะ
ยังไม่เคยทานจ้ะ เออ สำโรงค่ะ
แล้วแล้วแล้วมาหลายปียัง
มาหลายปีแล้วค่ะ
มาหลายปีปีนี้เป็นไง หัวเราะทำไมหัวเราะอะไร ปีนี้ทำไม
ปีนี้ดีอยู่ค่ะ
<laughs> ไม่กล้าพูดเหรอ ปีนี้เป็นยังไงจ๊ะ
ของน้อยมาก
อาปีนี้เป็นไงมาทุกปี ปีนี้เป็นไงไหนบอกหน่อยจะได้รู้
ปีนี้คนเยอะจัง สนุกมาก
ยังไง